แบบมาเจอกูก็เอ้ยอย่าไปอยู่กับไอ้มัน
อยู่หลังบ้านใหญ่ครับอยู่หลังบ้านใหญ่ครับ แมวครับแมวครับแมวมาครับ อยู่ตรงกูได้เลยครับอยู่ตรงกูเลยครับ
เต่าใต้ดิน เต่าใต้ดิน
ต่อไปดินโอเค อยู่ตรงกูได้เลยครับ เฮ้ย
ก็เห็นแมทเทพตรงนี้ไหม
อยู่ตรงกู
เห็น
ไอ้ทุกคนเห็นแมทเทพตรงบ้านใหญ่ไหมมาวนได้นะผมอยู่ในตู้
อะไรล่ะอีหนู โอ้ยโดนทีนึง โดนแม่เทพ
ผีอะไรก่อน
อยู่แม่เทพเลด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 
แมทเทพไหนแมทเทพไหน
กองแกงเหรอ
แม่เทพหลังบ้านใหญ่แม่เทพหลังบ้านใหญ่แม่เทพหลังบ้านใหญ่
ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มี
อยู่พี่
กองแกง
ขวาบ้านใหญ่ขวาบ้านใหญ่
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูโดนไอ้เหี้ยกูโดนมันบล็อกโอ้โหยัดเป็ดกระโดดไม่ได้โดนมันบล็อก
ใช่ ดึงวิดดึง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อะไรกูอยู่
เอ้า
เอ้ยคุณวิทย์วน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 ไปกระโดดไปกระโดด
ไอ้วิทย์พับไม้ได้เลย
กระโดด
ไอ้วิทย์โดน
เอ้ยเนี่ยเนี่ยตู้เนี่ยตู้เนี่ย
เออแหละ
โอ้โห
โอ้ยเร็วไปคุณน่ะเร็วไป
ช้าไปไอ้เหี้ย
ล้มทำไมอ่ะ
กูไดฮาร์ดไปแล้วกูไดฮาร์ดแล้วมันโดนอ่ะ
เอาทำไมมันค้างอ่ะ
เอา
เฮ้ยทำไมเอ้าทำไมมันจับคอกูอย่างนั้นอ่ะ
เอา
เอ้ยอะไรมาได้
จะถ่ายยังไงอ่ะมันค้างอ่ะ
ทำไมมันจับคอ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย ห้องเป็นอะไรเนี่ย
What the fuck
game โอ้
ไอ้ game คุณภาพไอ้เหี้ย
game โอ้เราจะถ่ายยังไงอ่ะมันไม่เห็น
มาพี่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 
มันบีบคอกู
ช่วยเลยช่วยเลย
มาพี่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 
ค้างเลยอ่ะ
เอาแต้มเอาแต้ม
ไปไป
อยู่เปล่าอยู่เปล่า อยู่เปล่าอยู่เปล่า
อยู่เดี๋ยว
อยู่นิ่งๆเอาอยู่นิ่ง
ไม่น่าแล้วมาเล่นตรงนี้ด้วยนะ
อยู่พี่อยู่พี่อยู่พี่อยู่อยู่พี่อยู่
เนี่ยจำไหมพอวนเสร็จก็วิ่งมาวิ่งฝั่งนี้แล้วก็ไปกระโดดต่อจะได้สตันได้นะคุณวิทย์จำไว้นะ
อยู่พี่อยู่แมทเทพพี่อยู่แมทเทพอยู่แมทเทพไอ้
Hello, motherfucker.
ไอ้เฮียมองไม่เห็นมันมันอยู่คนละฝั่งไอ้เฮีย ไม่ทัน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 
หนันพี่นาเขาเริ่มแก่เขามองไม่เห็น
ไอ้เฮีย
โอ้
เดี๋ยวกูรอเอง
โปรทำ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 ต้องมาแล้วจังหวะเนี้ย
จริงเอา
ไอ้เฮียมีเอามาทำไมบอกรถทำกูถามหน่อย
เจ็บพอดีเลย
น้า
เออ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 มาไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมีมีมีแทงหลังกูขอกูขอทีนึงกูขอทีนึงมาแทงหลังมึงอะฮะ
น้ามากันทำไมอ่ะ น้ามากันทำไม อ๋อข้างหลัง
ขอทีนึงมา
เอาผมกลัวพลาดผมกลัวพลาด
ขอแทงหลังนึง เอ้า
กลัวพลาด
ไอ้หนุ่มอะ
กลัวพลาด
พี่อยากแทงหลังอะครับน้อง วิทย์ไอ้ไม่ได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 ้
พี่นาว ไม่ได้อะไรมันอยู่ข้างหน้าพี่นาววิ่งไปหามันทำไมอะ
ไหนอะ
นู่นมานี่
โอเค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 
โอ้ตายแล้ว
ก็เดี๋ยวฮิวสองฮิวสอง
มาเดี๋ยวฮิวฮะฮิวให้เฉย
ปั่นดีปั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้แมวมาตามหลังกูมา
เอาน้ำเอา
เฮ้ยพี่นาวอุ้ยโอ้โหโดนเลยโดนเลย
รับ <laughs> ฆ่าคุณอ่านเฉยเลยกู
น้ำมันน้ำมันไปหามันแล้ว
เออ
ผมล้มเล่าจริงผมล้มเล่า
พี่นาวระวังหลัง
ไม่ไม่อยู่กับอัน
ช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อย
เทศหน่อยพี่วิทย์ไปเทศดิวิทย์ไปเทศดิวิทย์ไปเทศดิฮัลโหล
ไม่กลัวไม้
กูไม้เหรอ
ใช่ใช่กลัวไม้ กลัวไม้กลัวไม้ฆาตกรกลัวไม้ นี่แน่ไม่กลัวแล้วเหรอไปหนึ่งดอก
<laughs> ไอ้วิทย์พับเร็วไปไอ้วิทย์วิทย์เปไม้วิทย์เป
ก็เอา
โอ
ไม้
บล็อกก่อนไหมอะ
้
ตู้ไหนตู้ไหน
ตัวนี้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 
อ๋อ อยู่ไหนอะ
นี่นี่ <laughs> อยู่
ตัวบ้านเหลี่ยมไปเหลี่ยมมาบ้าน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 เหลี่ยมโอ้ยบ้านเหลี่ยมไม่ได้ว่ะบ้านเหลี่ยมไม่ได้ว่ะ
มายังอะมายังอะ กำลังไปกำลังไป
เครื่องหนึ่งทุกคน
แมทบ้านใหญ่แมทบ้านใหญ่ข้างบ้านใหญ่บ้านใหญ่
บ้านใหญ่ไปบ้านใหญ่โดดโดดโดดวิทย์โดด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 
แมทเดิมอะแมทแมทที่วนวนอะ
เออ
คุณวิทย์อยู่ไหนวะ
มันตามกูมันตามกูมันตามกู
มันหลงมันหลงมันหลงเจ็ดสิบสองไหมเจ็ดสิบสองปะเจ็ดสิบสองปะ
อยู่พี่อยู่พี่อยู่พี่ อยู่พี่อยู่พี่เอ้าเฮียติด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 
เจ็ดสิบสองปะ
น้ำจอยแตกแล้วนะ
ติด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  เอ้ยไอ้เฮียกูพับเร็วไปโห
ไป
มันเต่าละ
เครื่อง
อยู่พี่อยู่พี่อยู่อยู่พี่อยู่
แล้วจะแล้วจะแล้วจะ
อยู่พี่อยู่อยู่แม่เทพแม่เทพ
ไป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 
อยู่แม่เทพอยู่แม่เทพคุณอ่านเข้าตู้ดิ
ไม่น่าเลยไม่น่าเพจไทยแล้ว
เอาตูแล้วพี่แมทเมื่อกี้วนอะ
แม่ข้างนอกข้างในเนี่ยข้างนอกข้างในเนี่ย
ข้างนอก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 
เฮ้ยมันอยู่หน้าไม้มันอยู่หน้าไม้มันอยู่หน้าไม้อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังวิทย์
ข้างนอกข้างนอก
เอาเดี๋ยวดิ เอ้
เออโดนไปหนึ่งบอดโดนไปหนึ่งโดนไปหนึ่งดิฉีกเลยพี่พี่ฉีกเลย
ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มันเคี้ยวอยู่มันเคี้ยวอยู่ อะไร
เออ
ขอหนึ่งทีขอหนึ่งไม้ขอหนึ่งไม้
ฉีกไปเลยฉีกไปเลยฉีกไปเลย
เดี๋ยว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 มันดัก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 
ฉีกไปเลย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 
มันดัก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  ถือไม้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 
เอาไปหนึ่งบอด
ไปแล้วไปแล้วเจ๊เอ๋เจ๊เอ๋มาจากปักเกอร์
ติดแล้ว
อ่ะอ่านอ่านไปพี่ละไอพี่ไป
มาแล้วมันมามันมาอย่าเพิ่งฮิว มาข้างหลัง
เปิดเลยปะเนี่ยเครื่อง
อ่ะ
ฮัลโหล
เปิดเลยป่ะเปิดดิเปิดดิเปิดดิ
เปิดเลยเปิดเลย no one
นี่ไง
เปิดเลยเปิดเลย
ไปวอคนละหนึ่งทีไป มีเสียงอะไรดังวะพี่
อยู่พี่
อย่าล่วงนะ
นะนะนะตู้นอกตู้นอกตู้นอก
อยู่กับพี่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 
วนไปรอบนึงวนไปรอบนึงตู้นอก
อยู่พี่อยู่ อยู่พี่อยู่
วนไปรอบนึงวนไปรอบนึง
อยู่พี่อยู่อยู่กับพี่อยู่อยู่กับพี่อยู่
เสร็จ เครื่องเสร็จเครื่องเสร็จเครื่องเก้าประตู
ไม่เข็ดไม่เข็ดไอเด็กนี่ไม่เข็ดว่ะ
ประตูเครื่องเสร็จเก้าไป
เปิดประตูเปิดประตู
เปิดประตูเปิดประตู
วินวอลแล้ววินวอลแล้วไม่ใช่ประตูนี้อีกประตูนึงเลย
เอาชิบหายละ
โอ้โหชิบหายละ
ไปไปอีกประตูนึงโอ้โห
ไอวิทย์ไอวิทย์มึงมันเด็กเหี้ยวิทย์
ไปเลย กูไม่ได้เด็กเฮียกูก็ฮิวรออยู่โอ้โห
อยู่กูอยู่กู
อีกประตูนึงมา
คุณวิทย์ลุกคุณวิทย์ลุก
อยู่กูอยู่กูคุณอ่านคุณอ่านเข้าหน่อยคุณอ่านเข้าหน่อยคุณอ่านเข้าหน่อย
ช่วยวิทย์เดี๋ยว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 ช่วยวิทย์วิทย์คานมาวิทย์คานมา
อ่านตู้นี้
คุณวิทย์ลุก
อยู่พี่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 อยู่กับพี่อยู่กับพี่
อ่านตู้นี้อ่านตู้นี้อ่านตู้นี้ อ่านตู้นี้อ่าน
อยู่กับพี่อยู่กับพี่
พับเลยพับเลย
ตู้นี้
อยู่กับพี่
อ่าน
โอดาว
อยู่กับพี่
ประตูนี้
โอดาว
อะไรอยู่กับพี่
โอดาวฉีกฉีก
อยู่กับพี่อยู่กับพี่ อยู่กับพี่อยู่
พี่ออยมาช่วยวิทย์พี่ออยมาช่วยวิทย์
ฉีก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 อยู่ฉีกอยู่ฉีกอยู่ ตามพี่ตามพี่ตามพี่
มันต้องเอาพี่นาวให้ได้อ่ะ
เออ
แมทเยอะแมทเยอะไม่ได้เล่นเลย
พับอยู่พับอยู่พับมาพับเซฟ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 
เออพับไปก่อนเลยเหรอ
วิทย์ไม่ส่งเสียงเลยเป็นไงฮิวไปเลย
ไม่จะใช้กล่อง
อยู่พี่อยู่อยู่พี่อยู่อยู่พี่อยู่
อืม
อยู่พี่อยู่อยู่พี่อยู่
ได้อยู่โคดาวอยู่ โคดาวอยู่โคดาว
อยู่พี่อยู่อยู่พี่อยู่อยู่พี่อยู่
นี่นะประตูนี้นะประตูนี้นะ
ไปออกประตูไปออกประตู
เปิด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 ประตูได้ไหมโอ้ยเปิดไม่เปิดประตูกูด้วย
เอาบอดบอดไปเปิดไปเปิด
ไปเปิดแล้วไปเปิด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 
มามา มา
เปิดเปิดเปิด
เอ้าไปประตูไหนกันนะ
ตรงนั้นแหละ
ไม่รู้ อะไรของเขานะอ้าว
เออว้าว
เกงเขาเขาเป็นนอน
หลอมนอนล้อม
เราหนีผีทำไมอ่ะผีเหงาเลยผีอยู่คนเดียว
มึงไปอยู่กับเขาสิมึงไปอยู่เขาล่ะ
<laughs> กูไม่ไปอะ ว่ากูเด็กเกี้ยกูเลยบล็อกเลย ล่วงไอ้สัส